titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ตั้งแต่เริ่มถ่ายทำเรื่องทะเลในฝัน เซียวจ้านก็ได้รับความสนใจจากสื่อเป็นอย่างมาก แม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะไม่ใช่ ไอ พี ขนาดใหญ่ และสคริปต์ยังคงเป็นสคริปต์ดั้งเดิม หลังจากประกาศอย่างเป็นทางการ แฟนๆเวยป๋ออย่างเป็นทางการของเซียวจ้าน ได้มีการติดตามเพิ่มครั้งละไม่กี่พันคน กลายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนในช่วงเวลาสั้นๆ ของการประกาศของซีรีส์ใหม่ แม้ว่าเวยป๋ออย่างเป็นทางการของเซียวจ้านจะไม่ได้อัปเดตมากนัก แต่จำนวนการอ่านรายวันก็คือมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง จำนวนความคิดเห็นและการกดไลค์สูงกว่า สองจุดเจ็ดหก ล้านครั้งนับตั้งแต่การถ่ายทำทะเลในฝัน เริ่มต้นขึ้น เซียวจ้านก็ได้เริ่มโหมดของการทำงาน ผึ้งน้อยที่ขยันขันแข็ง เมื่อพิจารณาจากภาพที่ถ่ายจากภาพรอยเตอร์ เมื่อเร็วๆนี้ เซียวจ้านได้สวมแจ็คเก็ตคลุมถึงเข่าสีดำ และออกมาจากประตูหลังของโรงแรมที่เขาพักอยู่ พร้อมที่จะขึ้นรถและรีบไปที่กองถ่ายเพื่อถ่ายทำ พอกลับมาถึงโรงแรมก็มืดแล้ว เขาออกแต่เช้าและกลับดึก และเขาได้ปฏิบัติหน้าที่ต่องานของเขาอย่างจริงจัง ซีรีส์ของเซียวจ้านใช้มาตรการการรักษาความลับที่เข้มงวดมาโดยตลอด แม้ว่าจะมีคนที่คอยแอบถ่ายภาพรอยเตอร์อยู่บ้างก็ตาม แต่ก็ได้มีการเปิดเผยเนื้อหาที่เกี่ยวข้องน้อยมาก ฉากแรกของเซียวจ้านในเรื่องนี้เป็นฉากกลางแจ้ง เช่นเดียวกับฉากในอี้กูเหยา ซึ่งมีคนแสดงร่วมจำนวนมากในซีรีส์ ทำให้ภาพของเขามักถูกบดบังอยู่ตลอดเวลาและยากต่อการแอบถ่าย ทำให้การถ่ายทำภาพรอยเตอร์ได้มาอย่างยากลำบาก จากภาพหน้าจอเมื่อไม่กี่วันก่อน จนถึงการเปิดเผยวิดีโอในอีกไม่กี่วันต่อมา ภาพเหล่านั้นทั้งหมดกลายเป็นข่าวใหญ่ และถูกส่งต่ออย่างรวดเร็ว บล็อกเกอร์บางคนถึงกับเรียกแบนเนอร์นี้ว่า รอคอยการแสดงของเซียวจ้าน ฉันหวังว่าเซียวจ้านจะถ่ายทำได้อย่างราบรื่น ล่าสุดได้มีชาวเน็ตบางคนโพสต์ในตอนดึกๆ เธอบอกว่าเธอเป็นอีโมตอนดึก เธอเห็นข่าวของเซียวจุนเฉิงในวันถ่ายทำทะเลในฝันของเซียวจ้าน เนื่องจากมีคนจำนวนมากเกินไป ที่รอถ่ายภาพรอยเตอร์ของเซียวจ้าน ทำให้เซียวจ้านต้องออกจากประตูอื่น เมื่อเขาออกจากงาน แต่น้ำแข็งสำหรับเล่นสกีตรงทางออกที่เขาเดินไปนั้น มันอันตรายจนไม่มีใครเดินได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการถ่ายภาพจากรอยเตอร์ มันไม่ปลอดภัยเลยที่จะเดินไปตรงนั้น ในตอนแรกเซียวจ้านที่อยู่ในกล้องเขากำลังยืนอยู่กับฝูงชน ด้วยมือที่ไขว้หลัง และถูกชาวเน็ตขนานนามว่าอาในปักกิ่งที่เดินไปมา จากนั้นเขาก็เดินไปหาหลี่ซินและพูดสองสามคำ แล้วเขาก็เริ่มหมุนตัวเป็นวงกลม ด้วยความดีใจ การเคลื่อนไหวของเขามีความชำนาญราวกับนักเต้นบัลเล่ต์ ในระหว่างการถ่ายทำ เขาไม่ได้รับการดูแลพิเศษใดๆเลย และเขาไม่มีแม้แต่ผู้ช่วยที่จะไปด้วย พนักงานรอบๆตัวเขาก็ไม่ได้สนใจเขามากนัก เห็นได้ชัดว่าเขาคุ้นเคยกับทุกคน และสถานที่นี้เป็นอย่างดี เขาสนุกกับตัวเองและสถานการณ์ก็สบายๆมากเกินไป จากวิดีโอนี้เราจะเห็นได้ว่า ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นภาระกับตัวตนของเขา ในการเป็นไอดอลระดับสูง เขาได้เผชิญกับสภาพแวดล้อมการทำงานอย่างสงบ ใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดและติดดินมาก อีกทั้งยังแสดงถึงเสน่ห์ของบุคลิกภาพที่เป็นอิสระ โปสเตอร์ของทะเลในฝันได้รับการฟื้นฟูทันทีที่เริ่มถ่ายทำ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของฉากนี้มาก เพื่อเป็นการฟื้นฟูถึงเหตุการณ์ในทศวรรษปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ อย่างแท้จริง ทีมงานได้มีการถ่ายทำในปักกิ่ง ซึ่งทุกตารางนิ้วของที่ดินมีราคาแพง และค่าใช้จ่ายที่นี่ค่อนข้างสูง เซียวจ้านพิสูจน์ตัวเองผ่านผลงานทั้งสองเรื่อง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่อง เอส โฟร์ และ Dream Like Dream แม้ว่าแฟนๆ จะไม่เคยรับรู้เกี่ยวกับทัศนคติในการทำงานของเขา แต่เมื่อได้เห็นเขาถ่ายทำในชุดทหารในทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็ง ก็ยังรู้สึกประทับใจในความเป็นมืออาชีพของเขา จากวิดีโอสั้นๆนี้ เราจะเข้าใจได้ว่าทำไมทะเลในฝันจึงได้รับเลือกให้อยู่ในรายชื่อ ซีรีส์ที่อยู่ในการวางแผนที่สำคัญที่สุดของปักกิ่ง และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ ซี ซี ที วี รายงานละครเรื่องนี้เป็นครั้งแรก ที่ประกาศอย่างเป็นทางการ และเรียกอย่างเสน่หาว่า ปักกิ่งสตอรี่ ล่าสุดหลังจากที่สื่อแฟชั่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ได้รายงานเรื่องบล็อกบัสเตอร์โฆษณากุชชี่ของเซียวจ้านบน ทวิตเตอร์ อย่างเป็นทางการ และเว็บไซต์ทางการของสื่อแฟชั่นนิวยอร์ก แฟชั่นของเซียวจ้านก็ถูกเผยแพร่โพสต์เกี่ยวกับบล็อกบัสเตอร์โฆษณาบน ทวิตเตอร์ และแนะนำบล็อกบัสเตอร์โฆษณาของเซียวจ้าน บทความอ่านว่า ด้วยภาพลักษณ์ที่สง่างามของเขา นักแสดงและนักร้องชาวจีนสวมเครื่องประดับของกุชชี่ ซึ่งได้ตีความถึงการแสวงหาความเป็นตัวตนของแบรนด์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เซียวจ้านในแจ็คเก็ตสูทสีกลาง ช่างเป็นความงามที่แพรวๆมากจริงๆ เมื่อพูดถึงความงามของเซียวจ้าน ทำให้หลายคนอยากมีใบหน้าเหมือนเซียวจ้านจำนวนมาก จากการบอกเล่าของชาวเน็ต ได้พูดถึงการโพสต์ของศัลยแพทย์ที่ทำศัลยกรรมในปักกิ่ง เซียวจ้านได้กลายเป็นแม่แบบสำหรับการทำศัลยกรรมพลาสติกของชายหนุ่มหลายๆคน และหมอยังถามถึงจิตวิญญาณของเขาในโพสต์ว่า คุณคิดว่าเซียวจ้านดูดีที่สุดในส่วนไหน หลังจากเธออ่านความคิดเห็นนับร้อยนับพันความคิดเห็น เธอก็รวบรวมคำตอบของแพทย์ และได้ข้อสรุปว่า การทำศัลยกรรมพลาสติกให้ดูเหมือนเซียวจ้าน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม้ว่าการผ่าตัดจะประสบความสำเร็จ และมีส่วนประกอบที่สำคัญที่เหมือนเซียวจ้านมากก็ตาม แต่เซียวจ้านที่โดดเด่นเขาไม่เพียงแต่มีใบหน้าที่หล่อเหลา และรูปลักษณ์ที่ดีเท่านั้น แต่สิ่งที่บ่งบอกความเป็นเซียวจ้านที่ไม่เหมือนใคร และพิเศษเฉพาะ นั่นคืออารมณ์ ความรู้สึก รอยยิ้ม ความคิด การสนทนาและการกระทำของเขา จิตวิญญาณและสิ่งที่อยู่ภายในตัวเขามากมาย ที่ไม่สามารถคัดลอกได้ ล้วนเป็นเสน่ห์ของเขาเอง อันที่จริงคนที่หล่อและหน้าตาดีเพียงอย่างเดียวไม่สามารถโดดเด่นได้ เซียวจ้านเขาไม่เพียงแต่เป็นคนที่มีหน้าตาดีและหล่อเหลาเท่านั้น แต่เขาเต็มไปด้วยเสน่ห์ มีพลังบวกสูง มีสติปัญญาแต่ไม่เย่อหยิ่ง มีความโดดเด่นแต่ติดดิน ใช้ชีวิตเรียบง่ายและจิตใจดี แม้ว่าเขาจะทำตัวติดดินและเรียบง่าย แต่การช่วยเหลือสังคมของเขาก็เป็นเลิศ ต้องบอกว่าในทุกวันนี้ดาราที่สวยหล่อมีมากมายนับไม่ถ้วน แต่เราก็ยังรักเซียวจ้าน เพราะเขาเป็นเซียวจ้านที่ไม่เหมือนใคร ซีรีส์ทีวีเรื่องทะเลในฝัน สามารถกล่าวได้ว่าครองรายการ To Be Broadcast Drama Prosperity Index ติดต่อกันหลายวัน ละครโทรทัศน์เรื่องนี้เป็นละครที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน พูดได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ได้กลายเป็นภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปัจจุบัน แน่นอนว่าการสนับสนุนของเซียวจ้านเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ มีหิมะตกในปักกิ่งอีกด้วย เซียวจ้านกำลังถ่ายทำที่ปักกิ่งในวันนั้น หลังจากการถ่ายทำสิ้นสุดลง ทีมงานก็เริ่มเล่นหิมะอย่างตื่นเต้น แน่นอนว่าเซียวจ้านก็เล่นหิมะอย่างมีความสุขด้วยเช่นเดียวกัน และเซียวจ้านยังโพสต์เกี่ยวกับหิมะในเมืองปักกิ่ง พร้อมกับรูปถ่ายการเล่นหิมะของเขา ไม่นานหลังจากที่เซียวจ้านโพสต์บทความนี้ ก็ได้กระตุ้นการพูดคุยกันอย่างดุเดือดบนอินเทอร์เน็ต บางคนแสดงความคิดเห็นว่าเซียวจ้านสนุกจนเบลอ เด็กในภาคใต้ยังคงรักหิมะมากที่สุด บางทีอาจจะเป็นเซียวจ้านที่กำลังยุ่งกับการถ่ายทำในสถานที่ต่างๆ และโดยพื้นฐานแล้วไม่ค่อยได้เห็นหิมะ เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นหิมะในปีนี้ เขารู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก หลังจากถ่ายทำในวันนั้นก็เกือบจะเช้าแล้ว แต่เซียวจ้านก็ตื่นเต้นมากหลังจากที่เขาเห็นหิมะ เขาไม่มีร่องรอยของความเหนื่อยล้าบนใบหน้าของเขา แม้แต่น้อย เซียวจ้านได้โพสต์ภาพสี่ภาพในเวยปอ ภาพแรกเขาได้สวมแจ็คเก็ตขนเป็ดของหลีหนิง โดยดึงซิปขึ้นไปด้านบน เผยให้เห็นใบหน้าที่หล่อครึ่งหนึ่งจากภาพที่เขาถ่ายเซลฟี่ แสดงครึ่งบนของร่างกายของเขา และภาพที่สามเป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขามีความสุขมากที่ได้กระโดดไปรอบๆ ภาพที่สี่ยังสามารถแสดงให้เห็นถึงความสุขของเขา เขาได้หยิบเกล็ดหิมะขึ้นมาและโยนขึ้นไปด้านบนอย่างมีความสุข และเหมือนเด็กมหาลัย เนื่องจากในซีรีส์เรื่องนี้เขาตัดผมใหม่ และเหมือนเด็กวัยรุ่นอย่างมากค่ะ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ